สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสัตว์ป่า นะครับ โดยการทำกิจกรรมหลากหลายครับ เตรียมตัวเข้าพื้นที่นะครับนำรถยนต์เนี่ยขนส่งกล้าไม้ ซึ่งเราไปรับซื้อมาจากราษฎรในชุมชนนะฮะแล้วก็ความพร้อมในด้านการเตรียมยานพาหนะต่างๆ รถไถนะรถไถคันเดิมๆของเราพังแล้วพังอีกนะฮะซ่อมแล้วซ่อมอีก ก็ ใช้ในการปรับพื้นที่ มีความพร้อมสำหรับการที่จะปลูกพืชอาหารสัตว์ ในท้องที่บริเวณเชื่อมผืนป่านะฮะที่เราเรียกว่า Wildlife Corridor นั่นเอง ซึ่งตอนนี้สัตว์ยังไม่มาหรอกครับ เราไปเตรียมพื้นที่ให้เขากันก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะเราก็มีการเตรียมทุ่งหญ้านะครับ ซึ่งมีทั้งฝูงบินต่ำนะฮะคือเครื่องตัดหญ้านั่นเอง เครื่องร่อนของเรา นะฮะเจ้าหน้าที่หรือทีมงานที่เป็นราษฎรก็มาช่วยกันตัดนะฮะที่ตัดนี่ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ เราเป็นการตัดเพื่อให้หญ้าเนี่ยระบาดออกมาใหม่ นะเพื่อ จะได้มีหญ้ายอดอ่อนนะหญ้ายอดอ่อนๆซึ่งสัตว์เนี่ยเขาจะชอบ เราต้องมีการเอาไอ้พวกที่พืชอื่นๆที่มัน จะคลุมแปลงหญ้าของเรานะ ก็อย่างเช่นพวกต้นสาบเสือหรือต้นอะไรที่มันเป็นพุ่มนะฮะมันก็จะมาเบียดบังทุ่งหญ้าของเราออกนะครับ เอากิ่งไอ้พวกนี้ออกไปด้วยนะฮะเนื่องจากกิ่งพวกนี้สักวันมันก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิง อีกทีมหนึ่งนะก็มีการเตรียมเขาเรียกไม้สเต็กนะครับไม้สเต็กซึ่งจะเป็นไม้ที่เราใช้ปักหลักนะฮะปักหลักเพื่อให้คู่กับต้นไม้ของเรานะฮะเอาพักเหนื่อยกันก่อนก็กินอาหารนะฮะ ทานมื้อเที่ยงกัน จากนั้นก็มีการเตรียมพื้นที่นะฮะเตรียมพื้นที่แล้วก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์ แน่นอนฮะที่เราเห็นก็คือเป็นการทำโป่งเทียม นะฮะโป่งเทียมก็เป็นโป่งดินนี่แหละนะฮะเป็นโป่งที่เราเสริมเกลือแล้วเสริมแร่ธาตุนะฮะให้สัตว์ป่าโดยเฉพาะสัตว์กีบนะครับสัตว์กีบซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น สัตว์ประเภทเหยื่อนะครับ ให้พวกนี้เขาได้มาใช้ กินดินโป่งนั่นเองนะครับ ก็พอแดดร่มลมตกดีนะฮะโป่งอะไรเสร็จเรียบร้อยทุ่งหญ้าเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาละฝนฟ้าก็กำลังมาลุยฮะปลูกพืชอาหารสัตว์ของพวกเรานะฮะพืชที่ว่าเนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับมีทั้งที่เห็นว่าเต่าลังนะครับมีไผ่มีหวาย นะฮะ มีขนุนป่ามะม่วงป่านะฮะแต่อย่างที่เห็นนะครับ กล้าไม้เหล่านี้เป็นกล้าไม้ที่เรารับซื้อมาจากราษฎรในชุมชนนะฮะให้เขาเพาะขึ้นมาเขาก็จะได้มีรายได้ ก็คือเอาเวลามาเพาะกล้าไม้ขายดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปตัดไม้ไปล่าสัตว์แล้วก็มาเป็นเครือข่ายให้พวกเรา นะฮะนี่ก็คือกิจกรรมที่อุทยานแห่งชาติทับลานดำเนินการเพื่อ สร้างแนวร่วมและเป็นการแก้ไขปัญหาสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ ครับ